สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินตีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิกผมแท้ 100% นะครับ จะเป็นงานทอมือ แบบ MONO นะครับ จะเป็นงานทอมือ แสกกลางหน้าม้าซีทรูนะครับ จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นงานทอแสกกลางนะครับ ไม่สามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นทรงผมบ๊อบนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานผมแท้ 100% นะครับ คุณสมบัติพิเศษรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับนี่จะเป็นงานทอ MONO แสกกลางนะครับ มาพร้อมกับหน้าม้าซีทรูนะครับ ทรงผมบ๊อบนะครับ จะเป็นทรงผมแท้100จะเป็นผมแท้ 100% นะครับ นี่นะครับ จะเป็นงานทอแสกกลางนี่ ถ้าสังเกตว่า ต้องอยู่บนหนังศีรษะนะครับ ถึงจะเป็นสีของหนังศีรษะประมาณนี้ ถ้าผมเอามือออกจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นงานทอโปร่งนะครับ ด้านในก็จะแบบนี้เลยนะครับ ด้านใน ประมาณนี้นะวิกผมแท้นะครับ จะมีตัวปรับระดับความแน่นอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่บริเวณท้ายทอยนะครับ คือตรงนี้นะครับ ถ้าหลวมไปเราสามารถขยับมาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ วิกผมแท้นะครับ สามารถ สระทำความสะอาดได้ สามารถ ย้อมทำสีหรือดัดวอลลุ่มได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะเป็นงานทรงผมบ๊อบนะครับ หน้าม้าซีทู ถ้าลูกค้าอยากให้หน้าม้าหนาวนี้ ลูกค้าสามารถไดให้มันปิดลงมาหรือก็ตัดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยมากนะครับ รุ่นนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆเลยนะครับ สีนี้จะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานทอ MONO แสกกลางหน้าม้าซีทูนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ราคาที่ผมขายอยู่ที่ 7,990 บาทนะครับ ผมไม่ขายนะครับ 7,990 ผมขายอยู่ที่ 6,590 บาทนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ